เวียนหัวไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ใช่แค่เหนื่อย ไม่ใช่แค่พักผ่อนน้อย แต่เป็นสัญญาณของระบบประสาทที่เริ่มรวน หนึ่ง. ยุคนี้ร่างกายคนเราขาดแมกนีเซียมกันเยอะมาก เพราะทานอาหารแปรรูป ทานกาแฟเยอะ และพักผ่อนน้อย ส่งผลให้การสร้างพลังงานในสมองลดลงแบบเฉียบพลัน ทำให้เกิดอาการมึนหัว เบลอ เพลียทั้งวันโดยไม่รู้ตัว สอง. หลอดเลือดฝอเล็กลง จากความเครียดสะสม และนั่งนานเกินไปนำไปสู่อาการสมองขาดออกซิเจน ซึ่งทำให้รู้สึกโคลงเคลงได้ แม้ไม่มีโรคก็ตาม สาม. ความเครียดทำลายสมดุลสารสื่อประสาท ทำลายสารกาบาและเซโรโทนินลดต่ำลง ทำให้เกิดอาการเวียนหัว ปวดหัว ไมเกรนถี่ขึ้นเรื่อยๆ สี่. การหายไปของสารอาหารสำคัญที่บำรุงระบบประสาทและสมอง เช่น โค คิว เท็น วิตามิน บี สอง และวิตามิน ดี สาม เพราะคนยุคนี้แทบไม่ได้รับสารอาหารเหล่านี้เลยจากการรับประทานอาหารปกติ และสุดท้ายการดูแลสมองไม่ได้จบที่แค่การนอนให้พอ แต่มันคือการเสริมสิ่งที่ขาดอย่างถูกจุด เพราะ MigaX ถูกออกแบบมาเพื่อฟื้นฟูสมองและระบบประสาท ด้วยสารสกัดที่วิจัยมาเพื่อไมเกรน ความเครียด และเวียนหัวเรื้อรังโดยเฉพาะ รู้แล้วอย่าปล่อยให้เวียนหัวเป็นเรื่องปกติ ดูแลสมองของคุณตั้งแต่วันนี้กับ MigaX MigaX รีเซ็ตสมอง ป้องกันไมเกรน โปรโมชั่นพิเศษ MigaX หนึ่งกระปุก แปดร้อยเก้าสิบ บาท โปร สาม กระปุก สองพันเจ็ดสิบ บาท โปร ห้า กระปุก สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท และโปร สิบ กระปุก ห้าพันห้าร้อย บาท MigaX คลายเครียด เพิ่มพลังสมอง ป้องกันไมเกรน หนึ่ง กระปุกบรรจุ สามสิบ แคปซูล อย่าปล่อยให้สมองของคุณถูกทำลายไปทุกวันโดยไม่ป้องกัน สั่งซื้อได้แล้วตอนนี้ พิมพ์สนใจหรือทักข้อความหรือทักไปที่ ไลน์ แอด แอท อี เอ็ม พี หนึ่ง